สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชี่แท้เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้สี่ลายนี้นะคะ ก็ลายแรกnaonaoshop นะคะลายต่อมา komonwan2519นะคะ yamrollshop แล้วก็อีกลายหนึ่งลายนี้นะคะสำหรับคน add 3ลายนี้ไม่ได้เพราะว่ามีหลายคนแล้วนะคะ ที่ add 3ลายนี้ไม่ได้สักลายเลยก็คือ add มาลายนี้นะคะ @lxj2447c นะคะ ก็คือต้องพิมพ์ตัว at ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเห็น ID ไลน์ไม่ชัดนะคะ จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ทักมาลายไหนลายเดียวคุยลายไหนลายเดียวนะคะ อย่าทักมาหลายลายเดี๋ยวมันจะงงนะคะ ก็อย่างแรกเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มีสีชมพูแล้วก็เป็นสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็น tag นะคะ ชิ้นใหญ่นะ เนื้อแน่นนะคะ slow นะ อันนี้ราคาชิ้นละ 150 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนคิตตี้ของแท้นะคะ มี tag นะคะ แล้วก็มีสายแบบนี้นะ เป็นถุงแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ แล้วก็มีลายเส้นคิตตี้อยู่ด้านหน้าด้วยนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 180 บาทนะคะ เป็นปังปอนคิตตี้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นครีมพัฟ Hello Kitty ค่ะ มีอยู่ 3 สีนะคะ สีส้ม สีชมพู แล้วก็เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ สีน้ำตาลนะ ก็ข้างหลังจะเป็น tag แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็มีสายนะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ นิ่ม slow มากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไส้ข้างในแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 180 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กคูมะนะคะ มีเป็นสีชมพูกับสีน้ำตาลนะคะ รสสตรอเบอรี่กับรสช็อกโกแลตนะคะ มีไส้แบบนี้นะคะ แพ็กเกจน่ารักมากนะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 240 บาทนะคะ เป็นลีลาคูมะแพนเค้กนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนคูมะนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่นะคะ ที่เปลี่ยนไปก็จะมีหน้านะคะ เปลี่ยนไปนิดนึง แล้วก็ tag ก็เปลี่ยนนะคะ ชิ้นใหญ่ขนาดอะไรเท่าเดิมนะคะ ก็นิ่ม slow เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็บีบได้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 250 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่นิ่ม slow นะคะ แนะนำเลยนะ คุ้มค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองของอีลิกนะคะ คือเอามาเยอะมากนะคะ กองใหญ่มากเลยนะ มีอยู่ 2 สีนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นของอีลิกนะคะ ครัวซองของอีลิกนะ อันนี้เนื้อมันจะดูหนักๆนะคะ แต่ว่ามันนิ่ม slow มากเลยนะ อันนี้ออกมาใหม่นะคะ นี่นะคะ slow มากเลย เห็นไหมตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ชิ้นใหญ่เล่นมันมือนะคะ คุ้มมากเลย เนื้อดีด้วยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ330 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นครัวซองของอีลิกนะ แนะนำเลยค่ะ มานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ โดนัทคิตตี้ของแท้นะ มี tag มีปักกี้ มี ball chain นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้นิ่มๆนะคะ slow นิดๆนะ ราคาชิ้นละ350 บาทนะคะ มีชิ้นเดียวนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงค่ะ มี2สีนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะ ก็เป็น tag แบบนี้นะคะ มี ball chain นะคะ อันนี้ก็ออกใหม่เหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ390 บาทนะคะ แต่ว่าชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ slow มากเหมือนกันนะคะ เนื้อดีนะคะ390 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่คุ้มนะคะอันนี้ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะคะ มีชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ ก็เป็นของ iBoom นะคะ นี่นะคะ เนื้อดีนิ่ม slow นะคะ slow มากเลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ700 บาทนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น English Bread นะคะ จะมีเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นของ iBoom นะคะ กับ Squishy Japan นะคะ เนื้อแน่นนะคะ นิ่ม slow นะ อันนี้ราคาชิ้นละ750 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ มาใหม่นะคะ เป็น English Bread 750 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Butter Bread Loaf นะคะ เป็นของ iBoom นะคะ มีอยู่3สีนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็อันนี้นะคะ เพิ่งออกใหม่เหมือนกันนะ ชิ้นใหญ่มากเหมือนกันค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ นิ่มมากนะ เนื้อซอฟต์มากเลยนะคะ แล้วก็นิ่ม slow มากเลยนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ราคาชิ้นละ750 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นิ่มมากเลยนะ ก็นี่จะเป็นสกุชี่แท้ที่เอาเข้ามาในวันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ แอดมาได้เลยนะคะลายนี้นะ ใครเห็นไม่ชัดจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ก็อันนี้เป็นลายใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ